สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับยายต้อยอีกแล้วค่ะ วันนี้ต้มที่ปลาทูน่าค่ะ มีไคล ใส่ไคล ใส่ขมิ้น ดับกลิ่นค่ะ ดับกลิ่นคาวปลา โอ้ ยังขาดใบกรูดนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บใบกรูดกันเพื่อน ลืมเก็บใบมะกรูดแล้ว นี่ก็ส้มขาม ไม่มีส้มแขกกันเพื่อนนะ ยายต้อยใช้ส้มขามแทน เดี๋ยวน้ำเดือดก็ใส่ปลา ใส่ใบกรูดกันเพื่อน น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลย มีหัวสองหัว ไม่ต้องคนค่ะ เดี๋ยวคาว ให้น้ำเดือดอีกที เดี๋ยวค่อยคน ใส่เกลือ แต่ใส่เกลือเม็ดค่ะเพื่อน การปลา ลองชิมเลย เป็นไงมั่ง ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงก็พอแล้ว ยายต้อยไม่กินผงชูนะคะ ไม่กินผงชู ใส่ซอสฝาเขียวสักนิดหนึ่ง เข้มข้น เพื่อความเข้มข้น หม้อก็เล็กเหมือนกัน ไม่อยากเอาหม้อใหญ่ หม้อลูกใหญ่ๆ ไป เอาขนาดนี้ค่ะ ถ้าคนมากๆ เดี๋ยวปลาผงมาแล้ว รสชาติก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ค่ะ ปลาทูน่าต้มแขกหรือก็ต้มที่ค่ะเพื่อน